ผมครับเป็นคนทำแทนลูก ผมทำทุกอย่างซักผ้าถูบ้าน ซักกางเกงใน ซักถุงเท้า
ครับ
จัดที่นอนผมทำทุกอย่างครับเพราะผมรู้แล้วว่าลูกผมทำอะไรไม่เป็น ผมเลิกจากงานเลยผมทิ้งงานเลยนะครับพี่หนุ่ม
ครับ
ผมมาอยู่ภูเวียง2 ปี 2 ปีแรกครูเต้ยไม่ได้ให้อะไรผมเลยครับ ผมไปทำบ้านให้เขา ผมทั้งเขียนแบบทั้งคุมงานบ้านหลังนั้นเสร็จเพราะผมหรือเปล่า ผมถามหน่อยครับ แล้วก็ยังมีข่าวว่าผมโกงกิน บิลทุกใบที่ผมส่งไปให้ มันคือบิลอะไร ถ้าคุณจ่ายตังค์แล้วคุณจะบอกว่าผมโกงกินได้ยังไง ผมถามหน่อยพี่หนุ่ม หนึ่งบิลใบกัญชา ผมพูดเลย คุณมาถามผมว่านี่บิลกัญชาเนี่ยคืออะไร ผมอยู่ขอนแก่น ผมอยู่ขอนแก่นนะครับ ครูเต้ยต้องการทะเบียนรถ จากกาญจนาถนนกาญจนาครับพี่หนุ่ม ผมโทรกลับมาหาเด็กผม ให้เด็กผมไปเอา นะครับ พอเสร็จแล้วเด็กเอาไปส่งที่บ้าน คุณไม่ได้ถามค่าใช้จ่ายเด็กผมเลย คุณจะเอากุญแจรถ ผมส่งมาจากขอนแก่น เด็กวิ่งไปเอาให้ เด็กวิ่งกลับมาคุณก็ไม่ได้พูดถึงค่าใช้จ่าย วันหนึ่งเด็กเอารถมาส่งผมที่บ้าน ผมถามว่าพีท เด็กคนนั้นชื่อพีทนะครับ พีท เท่าไหร่ทั้งหมดค่าใช้จ่ายผมไม่เอาหรอกครับนะ ผมก็เลยบอกให้เด็กคนนั้นน่ะไปหน้าปากซอย นะครับ เพื่อที่จะไปเอาไปซื้อยา เขาเป็นคนดูดกัญชา ผมว่ามันมีขายทั่วไปเขาเอาบิลมาเบิกผม ผมถามหน่อยครับพี่หนุ่มผมไม่มีรายได้อะไร ผมต้องส่งบิลไปนั้นไปไหมครับ เรื่องนี้ผมเคยอธิบายแล้ว
อืม
ไม่เคยครับไม่เคย
ครับ
เคยเขาเป็นคนอธิบายพี่ฟัง
ทู
ไม่อย่าเพิ่งเอาผมขอขัดก่อนได้ไหมครับถ้า
อ่ะ
เอาครับ
อ่ะแป๊บนึง
ได้ได้
อ่ะแป๊บนึงนะพ่อแป๊บนึงพ่อแป๊บนึงนะพ่อ
ได้ได้
เอา
แป๊บนึงนะอ่ะพ่อแป๊บนึง
เชิญ
ได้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 
นะใจเย็นนะเดี๋ยวจะอ่ะโอเคเต้ยเชิญ
เชิญครับเอา
ครับถ้าผมจะขอพูดในกรณีพ่อนะครับ
อือฮะ
ตั้งแต่ที่คบกันมาเลย คือ ผมนี่รักขนมมากตอนนั้น รักพ่อกับรักแม่ขนมมากเหมือนกัน แล้วพ่อกับแม่เนี่ย บ่นตลอดว่าอยากกลับไปอยู่ต่างจังหวัดเพราะว่าเบื่ออากาศในกรุงเทพ
ไม่ครับพี่หนุ่มผมขอเลยครับเรื่องนี้ผมไม่เกี่ยวเลย
ไม่ไม่ ให้เขาพูดก่อน
เดี๋ยวให้เขาพูดก่อนเดี๋ยวให้
ครับเชิญก่อน
ครับ
เขาพูดก่อนให้เขาพูดก่อน
ครับ
เบื่ออากาศในกรุงเทพ
เออ
ผมก็เลยโอเค งั้นพ่อกับแม่เนี่ยมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างผมคุยกับหนมมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างผมจะ support ตรงนี้เพื่อที่จะให้พ่อกับแม่เนี่ยไปอยู่กับหนมที่ต่างจังหวัดกับผม
ใช่ เออ
มีค่าบ้าน ผมจัดการให้ มีค่ารถ ไอ้ค่างวดรถผมจัดการให้มีหนี้ผมให้เงินไปจัดการแล้วพ่อกับแม่บอกว่าเดี๋ยวจะเอาที่ที่ร้อยเอ็ดมาให้ผมผมบอกว่างั้นเก็บไว้ให้หลาน ในตรงนี้นะครับแล้วทีนี้พ่อในตอนนั้นนะมันเป็นโควิดพ่อไม่มีงานเลย ก็เลยขอไปอยู่ขอนแก่นด้วยกันครับแล้วก็กลับไปอยู่ขอนแก่นด้วยกันนี่คือประเด็นแรกนะครับที่บอกว่าทำไมพ่อกับแม่ถึงได้ไปอยู่ขอนแก่น
ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็เข้าใจในส่วนนี้คือ
เดี๋ยวแป๊บนึง
หนูเป็นลูกคนเดียวเข้าใจในตรงนี้พี่ก็เข้าใจ
อืม
ว่าหนูเป็นลูกคนเดียวพี่ก็อยากให้พ่อกับแม่หนูมาอยู่ด้วยกัน
อือฮึ
หลังจากนั้นพี่ support ทุกอย่างในเรื่องสิ่งที่พ่อกับแม่ต้องหาเงินใช้ในตรงนี้
อือฮึอือฮึ
โดยที่พ่อกับแม่โดยที่พ่อกับแม่ไม่ต้องหาเงินมาใช้ในส่วนตรงนี้แล้วทีนี้ที่พ่อกับแม่บอกว่าในระยะเวลา2
อือฮึ
ปีไม่เคยได้อะไรจากผมเลย จริงไหมพี่ถามหนูจริงไหม
หมายถึง2 ปีแรกหมายถึงว่าไม่ได้ได้เงินเดือนหรือว่าไม่ได้ได้ค่าข้าวส่วนที่พ่อกับแม่มาอยู่เนี่ยจริงๆแล้วตอนนั้นน่ะแกแค่มาเยี่ยม แกแค่มาเยี่ยมแต่ว่าทีนี้ดันตรวจเจอว่าท้องตั้งใจ เดินออกไปบอกพ่อแกไม้กวาดหล่นมือเลย
อ่า อืม
เพราะว่ากำลังเรียนอยู่
อ่า
ทีนี้แกก็เลยต้องย้ายมาอยู่ที่นี่เพราะว่าเวลาพี่ไปคอนเสิร์ตนี่ท้องโตไปด้วยไม่ได้ไม่มีคนอยู่ด้วยไม่สามารถอยู่คนเดียวกลางทุ่งนาได้แบบนั้นกลางบ้านที่อยู่กลางทุ่งนาได้แกต้องมาเฝ้าแล้วก็ต้องมาอยู่ด้วย
อืม อืม
แต่สิ่งที่พ่อพูดนั่นหมายถึงว่า ทางบ้านพี่พูดว่าพ่อกับแม่เขาเอาเงินเดือนจากพี่จริงไหม
อ่าในช่วงแรกที่พ่อไปทำงานกับพี่พี่ให้เงินเดือนจริงไหม30,000 กว่าบาท
เดี๋ยวครับ
ให้จริงไหมครับ
ครับ
ผมไม่ขับรถนะครับ
ครับ
เดี๋ยวพ่อนั่งก่อนพ่อ
อ่า
ไม่คื
นั่งก่อนพ่อใจเย็นพ่อนั่งก่อน
ออย่างนี้มันผมไม่ขับรถ
ครับ
ผมไม่ได้ไปกินเฉยๆนะครับ
ครับ
ครับ
ผมไม่ขับรถนะครับ ผมไม่ขับรถขับรถหนี FC ก็มีมาแล้วครับขอโทษ
ครับ ครับ
ให้ผมขับรถหนี FC ก็มีมาแล้วครับ
จริงค่ะบนทางด่วน
คือให้ผมขับรถหนี FC ก็มีมาแล้วครับนะครับ พี่หนุ่มครับผมขอพูดเลยไอ้เรื่องที่เขาพูดมันไม่ใช่ครับ ผมจะเล่าให้ฟังตั้งแต่เริ่มต้น ผมมีบ้านอยู่โชคชัย 4ครับ ผมมีหนี้สินครับ ผมเป็นคนทำงาน ผมจะขายบ้านโชคชัย 4เพื่อมาใช้หนี้ นะครับ แต่เขาบอกว่าไม่ต้องขาย
ให้เก็บไว้ให้ลูก
จะเก็บเอาไว้ให้ลูก นะครับผมไม่ได้เงินดาวผมไม่มีเงินที่จะไปจ่ายหนี้เขาผมจ่ายเอง2 ปี นะครับก้อนแรกที่ครูเต้ยให้ผมคือ 50,000 มีตั้งใจผมซื้อทองให้ตั้งใจ1 บาท ก้อนที่สองให้ผมมา 30,000 ผมทำกระไหลทองห้อยคอให้เขา ทอง1 บาท ก้อนที่สามให้ผมอีก 50,000 ผมซื้อของขวัญรับเสียเต็ม1 บาท พี่หนุ่มครับผมได้อะไรครับ
อันนี้ผมไม่รู้ว่าพ่อเอาเงินตรงไหนไปทำ
ผมได้อะไรครับพี่หนุ่ม ญาติเขาเคยไหมครับผมถามหน่อยกับหลาน
โอเคเดี๋ยวใจเย็นคืออันนี้มันเป็นประเด็นระหว่างครอบครัวแล้วในเรื่องในครอบครัว
ครับ ครับใช่ครับคือผมพยายามจะเล่าให้ฟังว่าไอ้เงินเนี่ยที่ผมเขาบอกว่าเอาเงินมาให้ผมจ่ายหนี้เนี่ยมันเกิดจากอะไรครับ
เอาแป๊บหนึ่งนะพ่อนะตรงเต้ยรู้ไหมเขาไม่ได้ไปจ่ายหนี้นะ
อ๋อไม่ครับคนละส่วนกับจ่ายหนี้ครับอันนี้หมายถึงเงินที่ผมให้เขาครับ
ให้ตามวันเกิดตามอะไรเงี้ยค่ะ
ให้เขาตามวันเกิดตามวันสำคัญใช่ครับส่วน
วันเกิดตามวันเกิดนะแต่ มันนี่ไม่เกี่ยวกับเงินหนี้พ่อ
ครับส่วนเงินหนี้คือให้ต่างหากครับเงินหนี้ให้ต่างหาก
ใช่ครับใช่ครับแต่ว่าเขาพูดถึงว่าเงินหนี้ 700,000 ผมก็เลยเล่าความเป็นจริงให้ฟังว่าผมจะขายบ้านไปจ่ายหนี้
อืมอืม
ใช่
แต่เขาเป็นคนพูดว่าจะเอาบ้านหลังนี้ไว้ให้หลาน
อืม
ผมไม่ได้ทั้งเงินดาวไม่ได้ทั้งอะไรเลยครับ ผมมีแต่ตัว
อืมอืม
ใช่
นะครับ
feel นั้น
แล้ววันหนึ่งคุณออกจากบ้านผมไป คุณไม่ผ่อน ไอ้นี่คือสิ่งที่คุณบอกว่าคุณไม่ให้หลานเหรอครับ ผมขอโทษ
อืม
ผมขอถามแค่นี้ครับ
อ่าผมถามผมถามนะครับ
อันนี้คือสิ่งที่คุณบอกเดี๋ยวก่อนครับคุณหยุดก่อน
อ่าจะ พ่อขออีกสักนิดเดียวพ่อเชิญฮะ
คืออย่างนี้ครับ บ้านหลังที่พระราม7ทีมคุณก็อยู่ แล้วคุณจะไม่ผ่อนเหรอครับ ผมถามหน่อยอยู่ฟรี
อืม
คือผมให้อยู่ฟรีเลยไม่มีค่าเช่าแต่คุณต้องเสียค่า
เป็นบ้านของพ่อถูกไหม
ผ่อนนะ
ใช่
บ้านผมครับ
โอเค อ่ะ
บ้านผมครับ
ครับผมอ่ะโอเคเต้ยเชิญฮะ
ครับ ครับ คือไอ้เรื่องบ้านที่หลังจากเลิกกันมานี่ผมไม่ได้ผ่อนต่อเพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะขายแต่ว่า
อืม
ไม่ใช่
ตอนนี้ขายหรือยังผมไม่รู้
ไม่มีใครพูดครับ
ไม่มีใครว่าพูดว่า
ตอนนี้ขาย
ไม่มีใคร
จะขาย
หรือไม่ขาย
พูดครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงให้เขาพูดก่อน
พี่เต้ยพูด
ครับ
ให้เขาพูดก่อน
ไม่อยาก ครับ
พูดความจริงครับ
ครับแม่ยาย
ไม่เพราะตอนที่พ่อพูดเขาก็ไม่ได้พูดไง
ครับ
งั้นพ่อต้องหยุดก่อนเขาจะได้พูดบ้างเอาเชิญครับ
ครับ คือแม่ยายบอกว่าจะขายแล้วก็ถ้าเงินส่วนไหนนะที่ผมนะจ่ายไปก่อนเดี๋ยวเอามาคืนไม่ต้องห่วงในเรื่องพวกนี้มันจะได้จบกัน
อืม
อันนี้แม่ยายพูด
พูดกับใคร
กับพี่พ่อก็อยู่หนูก็อยู่ตอนโทรคุยกันตอนมีปัญหาที่
ไม่อยู่ครับ อย่ามาเกี่ยวกับผม
คุณแม่มาไหม
ผมไม่อยู่
คุณแม่ไม่ได้มา
คุณแม่ไม่ได้มา
ครับ
คนอินคุณกับแม่ไหมครับ
แกพูดว่า เพราะแกจะมาซื้อบ้านกันอยู่ที่ขอนแก่นแล้วบ้านตรงนั้นก็คงต้องขายเพราะว่าผมก็ย้ายออก ครับและไอ้บ้านที่พระราม7อะไรนี่คือที่ผ่านมาผมผ่อนให้สองหลังตรงนี้เลย
ใช่
อืม
ผ่อนให้สองหลังเลย
เพราะว่าหลังนึงคือทีมงานอยู่อีกหลังนึงคือจะ
อ่า
เอางี้
เก็บไว้ให้ลูก
เดี๋ยวนะเอาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งใจเย็นก่อนนะคือผมว่าไอ้เรื่องส่วนเนี้ยมันเป็นเรื่องในครอบครัว
ครับ ส่วนตัวครับ
มันเป็นเรื่องต้องไปคุยกันที่หลัง ผมว่าไปคุยตรงเนี้ย บางคนเขาดูเขาไม่รู้เรื่องเขาไม่เข้าใจด้วยว่ามันเกิดอะไรยังไงประเด็นที่เราต้องคุยวันนี้ คือมันต้องหาทางลงอะ
ครับ
ว่าจะเอายังไง ผมเข้าใจเรื่องอารมณ์โกรธทั้งสองฝั่งนะหรือว่าความไม่พอใจหรือน้อยเนื้อต่ำใจของทั้งสองฝั่งผม